เรื่องของปรเมศอาจวิไลอ่าหลายๆคนรู้แล้วแหละ สัญญา สิบเอ็ด เดือนเนี่ย มันคือสัญญา หนึ่ง ปีครึ่ง ซีซั่นครึ่งเลยนะ ของเจลีกไปหลังจากจบฟีฟ่าเดย์เพื่อไปเริ่มเลกสองกับจูบิโร่ แล้วก็ซีซั่นหน้าของเจลีกจะขยับมาเปิดเร็วขึ้น สัญญาอยู่จนจบซีซั่นหน้านะ กลายเป็นว่าฟองจะอยู่กับจูบิโร่อิวาตะหนึ่งซีซั่นครึ่งด้วยสัญญา สิบเอ็ด เดือน เรื่องที่สองนะครับ เบอร์เสื้อของเจ้าตัวที่ใส่คือ สิบสี่ หลายๆคนอาจจะทราบแล้ว เหตุผลคือตอนแรกจะใส่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ไม่ว่าง ยี่สิบสี่ คือโปร ยี่สิบสี่ บ้าง จูบิโร่อิวาตะเองอ่ะให้ความสำคัญกับฟองมาก เลยไม่ได้อยากให้ใส่พวกเบอร์ที่เป็นเด็ก คือจูบิโร่เนี่ยมันจะประมาณ สามสิบสี่สิบ บวกเนี่ยมันจะเป็นเด็ก เขาอยากให้ใส่เบอร์เลขน้อย เพราะว่าเขาให้ความสำคัญและให้ฟองเนี่ยเป็นตัวหลัก ก็เลยมาจบที่ สิบสี่ ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับรีซอร์นะ กำหนดการการเดินทางนะครับ ก็ทางจูบิโร่อิวาตะก็อยากให้เดินทางเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ประมาณ สิบสี่ มิถุนา อ่า แล้วก็ไม่เกินช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนา ฟองก็จะเดินทางไป แล้วก็จะไปชูเสื้อ ชูว่ามันขอถ่ายรูปอะไรนั้นปกตินะครับ จูบิโร่ จ่ายเงินเดือน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากไปกว่านั้น ไม่รู้ที่อื่นบอกยัง เพราะกูไม่ค่อยได้ฟังข่าวเท่าไหร่หลังๆ เพิ่ม ค่าเหนื่อย ขึ้นจากเดิมเกือบสองเท่า
ใช้ต้องใช้แล้วแหละ
อ้าว ถ้าไม่ใช้มึงจะเซ็นไปทำไมอ่ะกูถามจริงๆ เรื่องสุดท้ายของจูบิโร่กับฟอง ก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่าจะเป็นพิธิที่เป็นเป็นล่าม เหมือนล่าสุดจะไม่ใช่แล้ว อ่า ทางเมืองทองเอง ทางโปรยี่สิบสี่เอง นะครับ เสนอพิธิ ไปให้กับทางจูบิโร่อิวาตะนะครับ แต่เหมือนอัปเดตล่าสุดเนี่ย ก็รู้สึกว่าเออกูจะจ้างเพิ่มทำไมอะประมาณนั้นนะ เพราะว่าจูบิโร่เองเนี่ยสปอนเซอร์หลักเขาคือยามาฮ่า โรงงานยามาฮ่าเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามสนามเลย แล้วเขาก็ไปเอาคนในโรงงานยามาฮ่าเนี่ยที่ไม่รู้เป็นคนไทยพูดญี่ปุ่น หรือเป็นคนที่ญี่ปุ่นพูดไทยนะ ที่เหมือนเป็นพนักงานอยู่แล้วอะ แล้วก็ เหมือนเป็นคนที่คอยสื่อสารกับฝั่งไทยอยู่แล้วอะ อาจจะเอาคนในองค์กรอะมาเป็นล่ามให้กับ ปรเมศอาจวิไล
แล้วสนามฟุตบอลนะ